สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดี พ่อแม่พี่น้องครับมันนี้กะ มาทำเมนูครับ ลูกชิ้นทอดครับ ลูกชิ้นทอดนายอันครับ รับประทานแรกครับ จัด ให้ครับ เมนูครับมื้อนี้ ครับอัน เมนู
ลูกชิ้นทอดจ้า
ลูกชิ้นอะไรครับ ลูกชิ้นเนื้อ
ใช่
ครับ
ชิ้นนี้บ่งบอกถึงเรื่องของอาหาร
ครับผม
ที่มีรสชาติกลมกล่อม ก็ขาดไม่ได้คือลูกชิ้นเนื้อ นะครับ
ครับ
ขาดไม่ได้ คนส่วนใหญ่ก็จะชอบกินลูกชิ้นเนื้อกัน
ครับผม
นะครับ
น้ำจิ้ม
ส่วนน้ำจิ้มนั้นก็จะเป็นของ น้ำจิ้มของค่ายบริษัท น่าจะ
รสชาติเป็นไงครับ เปรี้ยวหวาน
ออกเปรี้ยวหวานนะครับ
ครับ
น่าจะเป็น น้ำจิ้มที่ผลิตในไทยนะครับ ของบริษัทในไทย ส่งออกจากประเทศไทยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปถ้า
ครับ โอ้ครับนี่
ช่วงที่นั่งกิน
นี่ครับ กำลังเงิน ลูกชิ้นกำลังพองกำลัง เป็นก้อน แต่ว่าถ้าน้ำมันหลายกว่านี้ให้สิคักเนาะ
ใช่
แม้นลูกระเบิดที่ แต่ว่าลูกชิ้นเนี่ยเราจะใช้น้ำมันไม่เยอะ เท่านี้ก็หอมๆครับ เป็นลูกชิ้นเนี่ย
ก็ติดตามช่วงที่กินนะครับ
เดี๋ยวนั่น
อีกคลิปหนึ่ง มาติดตามกันต่อไปนะครับ หลังจากทำ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนั่งกินบรรยากาศข้างนอกทุ่งไร่ทุ่งนาให้ดู
ครับบรรยากาศนี่ครับ ช่วงหน้าฝนทุ่งไร่ทุ่งนาครับช่วง ข้าวเขียวกระจี้ครับ วันพักกับเฮา
ผักกับก็จะเป็น
พักกับเราจะกินกับ
ใบโหระพา พูดถึงผักกับ
นี่มันว่าครับ
ใบโหระพานะจ๊ะ
นี่ครับ หอมๆเนี่ยนะครับ ครับนี่ก็ <laughs> พนึกจังเนี่ย โอ้ได้หลายเด้อ อย่างนี้ต้องซื้อมาจากตลาดสด นี่ครับใบโหระพาครับ หอมๆเนี่ยผักกับเนี่ย ตะกี้สมัยตะกี้ก็ ไปเบื้องหนังไปเบื้องหมอลำเนี่ยก็จะมีผักกาด โหระพาครับผักกับแกบเคียงลูกชิ้นไม้ละ5 บาท วัยรุ่นยุค90 ลูกชิ้นไม้ละ5 บาท ฮอทดอกนี่ สีแดง <laughs> ลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นปลา ครับ ครับมื้อนี้ เราก็จะมากินแบบเมนู แบบง่ายๆครับ ทำกินเองได้ครับ สบายๆครับ ได้หลายกว่าไปซื้อเป็นไม้ ไปซื้อเป็นไม้ไม้ละ10 บาทไม้ละ <laughs> สมัยนี้
เอ้ย อย่า
<laughs> ว่าอยู่โอ้ ฟงมา ระวังน้ำมันเท่านั้นแหละ
ระวังนะ เรื่องนะไม่ใช่ธรรมดาแตก
นี่ครับ พ่อค้าลูกชิ้นเนี่ย
โอ้ย
ต้อง
เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยอย่าประมาทนะครับ
ธรรมดา แต่อร่อยครับ
เรื่องที่มันแตกเนี่ยอย่าประมาทแท้ๆเลย
ลูกชิ้นมาตรฐานของเราโอ้เนี่ย มาตรฐานกาฬสินธุ์ พรุ่งนี้จะเฮ็ดเมนู เมนูพื้นบ้าน
ไม่มีเงินแล้วนะจ๊ะ ว่าเดือนนี้ YouTube ก็ไม่ได้เงิน
อยากกินของปลาอยากแถวดงระแนง
เนี่ยก็ต้องแกงเฮ็ดหรืออะไรสักอย่าง
แกงเห็ด
เนี่ย
เอื้องช่วงนี้หน้าฝนนะเอื้อง
เอ
เอาเอื้องมาต้ม
อมาต้ม
แมน
แต่ไม่มีเงินนะจ๊ะต้องซื้อมาเองนะ100เดี๋ยวอยากกาเก็บใบมะขามมาให้นะครับ
สนะ 100บ่พอมันต้อง200ออกคนละ100
โอ้โห ทำใจเลย
โอเคป่ะ
ทำใจยากที่แบบได้เยอะได้เยอะ
เอาถามเบิ่งถ้าบ่มีอ้ายก็สิเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยว
เลย
เนี่ยก็กินหลายแล้วเนาะ เมนูเนี่ยอยากกินของปลา
เสียบเลย
เอาเห็ดเนาะ
อ่ะ เฮ็ดก็ได้
ช่วงนี้หน้าฝนนะ เห็ดเผาะหรืออหย่างก็ กินเมนูปลา เดี๋ยวทำให้จัดให้ เชฟมอด ขันใส่ยะนาง แกงเห็ด เห็ดเผาะ เฮ็ดเมนูปลาไป พอดี มื้อนี้โบนัสออก นี่ครับ สุดยอดครับนะ เปิด
ก็ให้ยกไปข้างนอกก็ใส่น้ำจิ้ม
ลูกชิ้นเนี่ยครับ สุดยอดครับ
จัดไปทีนี้ ลงมา น้องสาดไปปูพี่
นี่ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวช่วยแฟนกลับไปก่อน จะปิดคลิปเลี้ยว นี่ครับเรียบร้อยครับลูกชิ้นเนี่ย ฝีมือในอันครับ สุดยอด ครับหอม หนักครับ เท่ช่วยกัน
อ่ะ
เยี่ยมยอด โอเคครับมาครับ พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ มากินน้ำกันนะครับความสุข ไม่คิดอะไรครับ สนับสนุนคือเก่าครับ FC นะครับบรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้า นะครับเปิดนะครับเห็นบ่ บ้าน บรรยากาศช่วงหน้าฝนครับ บรรยากาศ นะบ้านนายอันครับ ลมเงาเย็นมีความสุขคือเก่าครับบรรยากาศบ้านเฮา นะครับ อยู่แบบบ้านๆอยู่แบบ ชีวิต ของเฮาก็ มีความสุขครับ ความสุขอยู่ที่ใจ ครับ อยู่ที่จิตใจเราเอง <laughs> บางคนก็ว่าเรื่องเงินเรื่องทอง อาจจะหลายแต่ว่าความสุขสำคัญเนี่ยคืออยู่ที่ใจอยู่ที่จิตใจเราเอง มีเงินหน่อยเงินหลายครับว่าเป็นหยังครับ ความสุข คือเก่า ครับผม ครับผม อ้าว
ดีๆก่อนเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวมานั่งทางนี้ดีกว่า
จวดมาเถอะนะ
เดี๋ยวตั้งให้มีวิวก่อนเนี่ย
<laughs> จัดไป